ถ้า
แคมูลเด็กจิ๋วทำอะไรฮะ
ชอบ
อ่านนิทานให้โม่ฟัง
ให้พวก
เห็นโม่ไหมคะ
ไหน
นั่นไง
แล้วโมฟังไหมอ่ะ
โม่ฟังนิ่งเลยโม่ก็อยู่นิ่งเลย
ตัว เขา
อ่านนิทานอีสปให้โม่ฟัง
เหลือฝูง
น้ำมันนี้เหรอ
ไม่
เมื่อวานนี้
ก็ ไม่ ก็จะ มาดู
โมไม่เห็นฟังเลยค่ะเด็กจิ๋วฮะ
บ้าลูก
มี ม้า แข่งเหลือซึ่งอยู่ตัวหนึ่งคว้ารางวัล มาได้หลายต่อ
ไหนครับลาย
หลายต่อ หลายครั้งมันจึงภูมิใจ
ภูมิใจลูก
ก็มันมีมิด้วย
<laughs> เขาอ่านว่าภูมิใจลูก
อ๋อภูมิใจในความเก่งจากและความ สามารถ
<laughs> สามารถค่ะ
สามารถ
รถของ
ไม่ต้องลดลูกสามารถเฉยๆลูกคำนั้นเนี่ยเขาอ่านว่าสามารถค่ะ
สามารถเฉย
ทำไมมันมีรอถอด้วยอ่ะ
เขาเขียนนะคะ
เป็นคำพิเศษจ้ะลูก
<laughs> สามารถของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปม้าแข่ง <coughs> ก็แก่ละช้าหลง
ฮะ
เรื่อ
แข่งและช้าดงคืออะไรคุณแม่
ง
ชราลง
ก็แก่ชราลง
ใช่ไหม
มอบหมายให้มันหลายครั้ง หม้อ
อะไรโม่
เขาเขียนว่าหม้อข้าวทุกวัน
เอาโม่ข้าว
อ๋อให้เขาไปโม่ข้าว
โม่ข้าวคืออะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ก็คือ
<laughs> หรือว่าโมโม่เหรอคะ
เอาข้าวมาปัดมาบดใช่เอาไปบดให้เป็นแป้ง
ไปบดให้เป็นแป้งค่ะ
ทำไมมันทำอย่างนี้
ก็ใช่
นี่แหละวิธีการโม่ค่ะ
พวกแป้งที่เรามาทำขนมปังมาทำมาจากข้าวทั้งนั้นเลยลูก
เนี่ยเขาให้ม้าเนี่ย จะไอเนี่ยผลักไม้เนี่ยหมุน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 เหมือนเครื่องปั่นนะลูกจบแล้วค่ะถามโม่สิชอบไหมคะ
โมชอบไหมยังมีอีกนะ
พอแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ